สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ที่นี่วัดบ้านขะยูงก็ ต้นปีนะครับ นี่ก็เป็นคณะนักท่องเที่ยวนะครับ มีทั้งชาวไทยชาวกัมพูชาที่แวะเข้ามาตลอด วันนี้ก็วันหยุดนะครับใครไม่มีที่จะไปหรืออยากจะมาทำบุญแนะนำเลยครับ มาที่นี่เลย วัดบ้านขะยูงนะครับ วัดที่มีตำนานมีเรื่องเล่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดทองหลวงปู่เพื่อขอความเป็นสิริมงคล ส่วนด้านนี้ก็กำลังขึ้นนั่งรถหลวงปู่ครับครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานั่งรถที่หลวงปู่สวงท่านเคยใช้เป็นประจำนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคณะนะครับ มาจากอุทุมพรพิสัยนะครับเพิ่งมาครั้งแรกก็จะเป็นวัฒนธรรมของที่นี่ครับมาถึงก็ต้องยกขันห้าขันแปดนะครับ สักการะปู่จากนั้นก็มาขออนุญาตนั่งรถของหลวงปู่และมาติดทองก่อนที่เราจะขึ้นบนศาลาไม้โบราณนะครับก็ท่านใดมีโอกาสก็แวะมาได้เลยนะครับ วันหยุดนี้เปิดตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะครับ สวัสดีครับ